ใครที่มีเพื่อนนะครับที่เพิ่งรับปริญญา จะพูดแสดงความยินดียังไงกับเพื่อนดี มาฟังกันครับ ประโยคแรกเลยนะครับ ยินดีด้วยนะ ฉันภูมิใจในตัวคุณมาก ๆ ภาษาอังกฤษพูดว่า Congratulations, I am very proud of you. Congratulations, I am very proud of you นะครับ ยินดีด้วยนะ ฉันภูมิใจในตัวคุณมาก ๆ ประโยคต่อมาครับ ยินดีด้วยนะ คุณสมควรได้รับมันจริง ๆ ภาษาอังกฤษพูดว่า Congratulations, you really deserve it. Congratulations, you really deserve it นะครับ ยินดีด้วยนะ คุณสมควรได้รับมันจริง ๆ ครับ อีกหนึ่งประโยคครับที่พูดได้ง่ายๆสั้น ๆ นะครับ ก็คือทำดีมากโทษทีครับทำได้ดีมากเก่งมากนะครับ ก็คือ good job. Good job นะครับทำได้ดีมากเก่งมากครับ อีกหนึ่งประโยคสั้นๆนะครับ ก็คือเก่งมากครับ ภาษาอังกฤษพูดว่า Way to go. Way to go นะครับ เก่งมาก ต่อมาครับ คุณสุดยอดไปเลยนะครับ ภาษาอังกฤษพูดว่า You rock นะครับ You rock นะครับ คุณสุดยอดไปเลย สุดท้ายด้วยประโยคนี้ครับ ฉันดีใจกับคุณมาก ๆ นะครับ ภาษาอังกฤษพูดว่า I am so happy for you. I am so happy for you นะครับ ฉันดีใจกับคุณมาก ๆ ชอบบทไหนนะครับ ก็เอาไปฝึกพูดกันนะครับ และเก่งภาษาอังกฤษไปด้วยกันนะครับ กับหนังสือเล่มนี้ครับ Conver พูดมัน 1,000 ประโยคครับ ถ้าชอบกดใจเม้นแชร์ กดติดตามให้เหมือนเดิมครับ ขอบคุณครับ